การเรียนอภิธรรมเนี่ยมันดีแต่มันไม่มันไม่มันไม่จำเป็นที่เราจะต้องเรียนหรอก เราเรียนแค่ศีลสมาธิปัญญาก็พอ ปัญญานี่ก็อภิธรรมอยู่แล้วเข้าใจไหม คำว่าปัญญานี่ก็ธรรมที่สูงสุดแล้วธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือปัญญา ดังนั้นถ้าเราเรียนศีลสมาธิปัญญาเราเราก็ได้เรียนอภิธรรมแล้ว ที่เราไปเรียนอภิธรรมเราไปเรียนชื่อมัน เราไม่สู้มาเรียนศีลสมาธิปัญญาแล้วเอาไปปฏิบัติดีกว่าเราจะได้เจอตัวมัน ถ้าเรียนแล้วเอาแต่ชื่อนี้ไม่เป็นประโยชน์อะไร เรียนเพื่อที่จะไปหาตัวมันไปไปพบกับตัวมัน พอเราได้ตัวมันแล้วเราจะได้เอามาใช้ประโยชน์ได้